ในช่วงเดือนนี้หรือว่าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน จะเหลือสวัสดิการเพียงหนึ่งรายการ ก็คือเงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ปกติจะโอนเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพลย์ด้วยเลขบัตรประชาชน เงินส่วนนี้จะยังคงได้รับตามปกติรวมทั้งสิ้น สองร้อย บาท และในสวัสดิการแห่งรัฐเดือนหน้าหรือว่าเดือนธันวาคม คนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือกลุ่มเปราะบางก็ยังคงได้รับเงินตามปกติ ไม่ว่าจะเป็นวันที่หนึ่งธันวาคม เงินในส่วนของการซื้อของ สามร้อย บาทกับร้านธงฟ้าก็ยังคงเหมือนเดิม เงินค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เงินค่าแก๊ส แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน วันที่ หก ธันวาคมก็จะเป็นเงินของผู้สูงอายุ หกร้อย บาท แล้ววันที่ แปด ธันวาคม จะเป็นวันจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการแล้วก็เบี้ยเด็กแรกเกิด จะเป็นการจ่ายเงินที่เร็วขึ้นเนื่องจากว่าวันที่ สิบ ธันวาคมนั้นเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมีการเลื่อนจ่ายขึ้นมาในวันทำการนั่นเอง